หยุดมองแม่อยู่ในครัวจ๊ะเอ๋โผล่หัวแม่ทำอะไร แต่ไข่พระอาทิตย์เนี่ยเราจะใส่ข้าวลงไปตีพร้อมกับไข่เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ครูพิงค์นะคะจากเพจครูพาทำค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะครูพิงค์จะชวนทุกคนไปฟังนิทานแสนสนุกไปด้วยกันนะคะ กับรายการล้อมวงเล่านิทาน โดยนิทานที่เอามาในวันนี้นะคะ คือเรื่องนี้ ทาดา ลูกลิงกับไข่แปลงร่าง แอบบอกใบ้ไว้ก่อนเลยนะคะว่านิทานเรื่องนี้เนี่ย จะมีการทำอาหารด้วย เพราะฉะนั้นพอฟังเรื่องนี้จบอ่ะอาจจะชวนเด็กๆไปเข้าครัวเย็นนี้เลยก็ได้นะคะ <laughs> และก็เช่นเคยค่ะกับรายการล้อมวงเล่านิทาน ขอเชิญชวนทั้งเด็กๆ คุณพ่อคุณแม่ ผู้ปกครองของน้องๆนะคะ มาล้อมวงฟังนิทานไปด้วยกันเลยนะ เพราะว่าหนังสือนิทานเนี่ยเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น คนที่สำคัญก็คือคุณพ่อคุณแม่ ผู้ปกครอง ผู้เลี้ยงดูที่อยู่ใกล้ชิดกับน้องๆนะคะ ที่จะเป็นคนสร้างช่วงเวลาและสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพขึ้นมาค่ะ เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังนิทานด้วยกันเลยค่ะ ลูกลิงกับไข่แปลงร่าง ว้าว เอ๊ะ เด็กๆลองดูสิ มีใครเห็นไข่บ้างไหมคะ อืม ตรงนี้เหรอ ตรงนี้หรือเปล่านะ อืม ไม่ใช่เหรอ อืม หรือว่าตรง นี้ ใช่แล้วใช่แล้ว โห ที่บ้านเด็กๆมีไข่แบบนี้ด้วยหรือเปล่าเนี่ย มีเหรอ มีเหรออ๋อเหรอ มีทั้งไข่ มีทั้งขวดน้ำปลา แล้วสีเหลืองๆนี้ล่ะ น้ำมัน เอ๊ะ ลูกลิงจะเอาไข่ น้ำปลา น้ำมัน มาทำอะไรกันนะ ว้าว มีเมนูไข่เยอะแยะเต็มไปหมดเลย อืม แต่ครูพิงก็ยังไม่แน่ใจนะว่ามีเมนูอะไรบ้าง ไว้เราไปลองดูด้วยกันนะ ลูกลิงวิ่งวิ่งเหยาะเหยาะคิกคักหัวเราะเอิกอากชอบใจ หยุดมองแม่อยู่ในครัวจ๊ะเอ๋โผล่หัวแม่ทำอะไร <laughs> คุณแม่ก็หันไปมองนะ บนโต๊ะของคุณแม่เนี่ยมีทั้ง ขวดน้ำปลา ขวดน้ำมัน คุณแม่จะทำอะไรกันเนาะ อยากรู้จังเลย เห็นไข่หลายฟองในจานกอดแม่ยิ้มหวานลูกชอบกินไข่ วันนี้ไข่จะแปลงร่างคิดออกหรือยังว่าแปลงเป็นอะไร โอ้มีไข่หลายฟองจริงด้วยนะ เอ๊ะบางอันก็เป็นสี น้ำตาล บางอันก็เป็นไข่สีขาว มันแตกต่างกันยังไงล่ะเนี่ย อืม โอ้เมนูแรก ใช้ไข่ น้ำปลา และน้ำมัน เอาไข่ลงไปทอด เด็กๆรู้ไหมคะว่าอันนี้คือเมนูไข่อะไรกันล่ะเนี่ย อะไรนะ อะไรนะ ฮ่า ปิ๊งปิ๊งไข่เจียวฟูฟูน่ากินน่าดูไข่เจียวจานใหญ่ ไข่เจียวเหลืองเหลืองหอมหอม ฮ่ารสชาติกลมกล่อมไข่เจียวเจียวไข่ ใช่แล้วนี่คือเมนูไข่เจียวนั่นเอง เอ๊ะแล้วเมนูนี้ล่ะ มีไข่ กับน้ำมัน อืม เอาลงไปทอด โอ้โอ มีไข่แดงมีไข่ขาวแยกกันอยู่เลย นี่คือเมนูอะไรนะ อืม อะไรนะ อ่า ปิ๊งปิ๊งไข่ดาวฟองน้อย อร่อย อร่อยถูกปากถูกใจ ไข่ดาวไข่ขาวกรอบกรอบลูกลิงชอบชอบไข่ดาวดาวไข่ เฮ้ ใช่แล้วเมนูนี้คือไข่ดาวนั่นเอง เอ๊ะ มีเด็กๆคนไหนชอบกินไข่ดาวบ้างไหมคะ ครูพิงชอบมาก <laughs> ครูพิงชอบกินไข่ดาวที่ขอบกรอบๆกัดลงไปดังกรุบกรุบ กินข้าวสวยร้อนๆ อร่อยสุดยอด โอ้โอ เมนูนี้มีทั้งแครอท ไข่ ต้นหอม แล้วก็ เอาไปทำอะไรกันล่ะเนี่ย อืม ใช้ซึ้งด้วยแฮะ เอ๊ะ ไม่ได้ทอดเหมือนเมื่อกี้แล้วเหรอ มีใครรู้บ้างไหมคะว่านี่คือเมนูอะไรนะ ฮะ เด็กๆรู้จักเหรอ อะไรนะ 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 ชอบกินเมนูนี้ด้วยเหรอ เหรอ มาดูกันเถอะ ปิ๊งปิ๊งไข่ตุ๋นชามโต โอ้โห โอ้โห เมนูโดนใจ ไข่ตุ๋นนุ่มๆชอบนัก หน้าไข่โรยผัก ไข่ตุ๋นตุ๋นไข่ เมนูไข่ตุ๋นแสนอร่อยนั่นเอง โอ้โห โอ้โห เมนูนี้เริ่มยากแล้วสิ ลองดูลองดู มีทั้งไข่ มีทั้ง อบเชย แล้วก็โป๊ยกั๊ก น้ำซุปเป็นสีดำ แต่รสชาติน่ะหวานหวานเค็มๆ อร่อยมากเลยนะ อะไรนะ รู้แล้วเหรอ อืม ปิ้งปิ้ง เป็นไข่พะโล้โอ้โห โอ้โห อุ๊ย น้ำลายไหล ไข่พะโล้โอ้โอน่ากิน ไข่พะโล้คุณลิ้นกินพะโล้ไข่ ใช่แล้วเมนูนี้คือไข่พะโล้นั่นเอง โอ้โห ถ้าได้น้ำไข่พะโล้มาราดข้าวร้อนๆ กินกับหมูสามชั้น แล้วก็ไข่แสนอร่อยเนี่ยนะ อร่อยมาก เอ๊ะ เมนูสุดท้าย มีแค่คุณไข่กับขวดน้ำปลา แล้วก็เอาไปต้มละ เด็กๆว่าเมนูนี้คืออะไรนะ โอ้โห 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 รู้แล้วเหรอ รู้แล้วเหรอ ตอบเร็วเชียว อะไรนะ อะไรนะ ปิ๊งปิ๊ง กินอะไรเนาะแม่ยิ้มยืนรอเมนูขอไข่ ลูกลิงเห็นขวดน้ำปลาหัวเราะฮ่าฮ่าไข่ต้มต้มไข่ เมนูโปรดของลิงน้อยเลยล่ะ จิ๊ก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  เมนูโปรดของใครอีกบ้างไหมนะ ของครูพิงเอง <laughs> ไข่ต้มเนี่ยก็มีต้มได้หลายแบบเลยนะ ลูกลิงเข้าครัวกับแม่หัวเราะแห่แห่ลูกชอบกินไข่ ทายสิไข่ฟองรีรี เมนูวันนี้แปลงร่างเป็นอะไร ปิ๊ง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  จบแล้วค่ะเร่ <laughs> สนุกกันไหม นี่เป็นไงเป็นไงเริ่มหิวกันแล้วหรือยังล่ะ เย็นนี้นี่สงสัยจะได้กินเมนูขอไข่กันแล้วแล้วนะ <laughs> ทำเมนูอะไรกินกันอย่าลืมถ่ายรูปมาโชว์ครูพิงบ้างนะ หนังสือเล่มนี้นะคะจะเป็นหนังสือนิทานแบบที่เป็นนิทานคำกลอน เวลาอ่านถ้าลองสังเกตดูเนาะก็จะมีเสียงมีจังหวะคล้ายๆกับเสียงดนตรีเลย เด็กๆก็จะชอบมากเลยล่ะค่ะนิทานคำกลอนแบบนี้ ฟังกันได้หลายรอบเลย บางคนอ่านจบแล้วมาบอกครูพิงว่าขอฟังใหม่ขอฟังอีกได้เลย คนอ่านก็สนุก คนฟังก็สนุกเล่าเพลินกันไปเลยค่ะ และถ้าเราลองสังเกตดูนะในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาก็มีเมนูไข่ง่ายๆด้วยนะ พร้อมกับวัตถุดิบด้วย นี่ อย่างเช่นหน้านี้หน้านี้ไข่ดาวฟองน้อยของเรา เห็นไหมมีแค่ขวดน้ำมันกับไข่ก็กลายเป็นไข่ดาวได้แล้ว นี่ถ้าทำที่บ้านนะคะ ก็อาจจะให้เด็กๆเขาลองสำรวจตั้งแต่ไข่เลยก็ได้ เอ๊ะ ไข่ที่บ้านเราเป็นไข่สีขาวหรือไข่สีน้ำตาลนะ มันแตกต่างกันยังไง ไข่เป็ด ไข่ไก่ หรือจริงๆไข่ไก่ก็มีสีขาวด้วยเหมือนกันนะ อ่า ก็ลองสำรวจดูกันได้ค่ะ ชวนเด็กๆไปเตรียมอุปกรณ์ตามในหนังสือก็ได้ค่ะ อาจจะลองเริ่มจากวันนี้จะทำเมนูอะไรกันดี อ่า สมมติวันนี้จะทำเมนู ไข่ อะไรดี ไข่พะโล้ดูยากเนาะ <laughs> ไข่ต้มไหมคะคุณแม่ ไข่ต้ม ไข่ต้ม อ่า ทำเมนูไข่ต้มกัน ก็จะต้องเริ่มจากล้างไข่ดูก่อน อ่า เอาไข่ไปล้างอย่างเบามือ แล้วก็มาต้มน้ำ เอาไข่ลงไปต้ม นี่ ระหว่างที่รอต้มเนี่ย เด็กๆก็ต้องอดทนรอคอยเนาะ เพราะการต้มไข่เนี่ยมันใช้เวลาสักสิบนาที สิบห้านาทีก็ว่ากันไป ระหว่างนั้นก็ให้เด็กๆเขาอดทนรอคอยได้ หรือจะช่วยคุณแม่ทำความสะอาดห้องครัว เช็ดเก็บอุปกรณ์ระหว่างรอก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะได้สอนเด็กๆเรื่องของความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเองด้วย ทำเสร็จเก็บล้างให้สะอาดเรียบร้อย ก่อนที่จะไปเล่นรอด้วยกัน ระหว่างรอไข่ต้มเราอาจจะชวนเด็กๆไปหุงข้าวก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าแบบหุงข้าวเสร็จแล้วอาจจะชวนเอาข้าวมาจัดจาน เอ๊ะมีแต่ไข่ ทำผักต้มเพิ่มสักหน่อย หรือจะทำผัดผักดี อืม ทำได้หลายอย่างเลยเนาะ ครูพิงชอบมากเลย ก็คือครูพิงจะเตรียมอุปกรณ์ไว้ มีไข่เอ่ย มีเอ่อ น้ำตาล น้ำปลา น้ำมัน กระทะ หม้อ มีผัก มีหมูสับ แล้วก็ให้เด็กๆเขาลอง create เมนูจากทรัพยากรที่เรามีเนี่ยแหละ บางทีก็คือเจอเด็กๆแบบทำไข่พระอาทิตย์น่ารักมาก ก็คือเหมือนทำเหมือนไข่เจียวเลยค่ะ ตีตีตีไข่ แล้วก็ถ้าแบบเป็นไข่เจียวก็คือเราจะเอาไข่ลงไปทอดเลยใช่ไหม แต่ไข่พระอาทิตย์เนี่ยเราจะใส่ข้าวลงไปตีพร้อมกับไข่เลยค่ะ แล้วค่อยทอดพร้อมกันทีเดียว เด็กๆก็คือชอบเมนูนี้มาก เอาไปลองทำกันดูนะคะ เผื่อเด็กๆบ้านไหนที่ทานข้าวน้อยผสมกับไข่เลยก็ทอดทีเดียว หน้าตาจะคล้ายๆพิซซ่าไข่เลยค่ะ แล้วก็บอกเลยว่าอร่อยมาก สามารถเติมพวกผักหรือเนื้อสัตว์ เติมหมูทรงหมูสับ ไก่สับลงไปได้เต็มที่เลยค่ะ create ได้เต็มที่เลย <laughs> จบกันไปแล้วนะคะกับลูกลิงกับไข่แปลงร่าง สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของรายการล้อมวงเล่านิทานแล้วเช่นกันค่ะ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ เช่นเคยค่ะ ถ้าใครมีคอมเมนต์ มีข้อติชมหรือข้อเสนอแนะ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ